ที่หมอกำลังดูอยู่ว่ามีแผลไหนแยกมีแผลไหนมีเลือดกลั่งอยู่นะครับ โอเคครับ
ทุกคนช้ำน้อยมาก
ถ้ามีไฮโดรเจน
พอเดนดูดเลือดจนหมดเลยนะคะ
ปล่อยกูกินข้าวสุกอยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยหน้าเด็กมาก คิ้วยกสวยว่ะ
เลยอ่ะในที่สุดฉันก็มีหัวตรงเหมือนผู้หญิงคนอื่นละที่แบบมีโค้งเนี่ยตอนแรกฟ้ามีเขาเรียกอะไรนะขวัญหัวอยู่ฝั่งเนี้ยเออแล้วหัวไม่เท่ากัน
หัวเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
ใช่
ครับ อันนี้อย่างที่อยู่ในไม่รู้ได้ถ่ายคลิปไว้หรือเปล่านะครับตอนที่ก่อนทำหมอก็บอกแล้วว่ามันมีข้างหนึ่งที่ มันต่ำกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับหมอจะตัดข้างข้างหนึ่งให้มากกว่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็ยกให้ยกให้คิ้วข้างหนึ่งลอยมากกว่าอีกข้างหนึ่งให้มันเท่ากัน
คุณหมอประดิษฐ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้า สดใสสวยงามเหมือนท้องฟ้า
พี่หมอประดิษฐ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่
ให้ฟ้ารุ่งเรือง ร่ำรวยอย่าได้หยุดอย่าได้ขาดให้กว้างใหญ่เหมือนท้องฟ้าเลยนะ
หนูจะลุ่งเหมือนนี้ค่ะหนูอยากได้นมพันซีซี
โอ้พันซีซีต้องสั่งพิเศษมั้ง
พี่หมอฟ้าบอกว่าถ้าเกิดทำพันซีซีโปรโมทให้ตลอดชีวิต
โปรโมทตลอดชีวิต
เดี๋ยวลองดูจะถามว่าเขาจะมีให้เราไหมพันซีซี
เพราะทุกวันนี้หนูก็บอกว่าทำกับคุณหมอ เอ็ม ดี คลินิกตลอด
ของโมติว่าน่าจะได้
ผมนี่นะ low tech ผมไม่ได้ดูกิจกรรมทางไลน์ทางโซเชียลแต่อยากได้พันซีซีเดี๋ยวลองติดต่อว่าเขามีมา เพราะมีอยู่แล้วเพราะบราซิลก็ใส่กันพันห้าร้อยนะ
ใช่ค่ะหนูต้องเรียนแบบก่อน
พันพันซีซีพรีเซนเตอร์อีเทอร์เลยพี่หมอ
คันนี้
ได้โอเคได้ของมาแล้วจะติดต่อ
โรงพยาบาลอีเทอร์นะคะ
แห้งแล้วเดี๋ยวผม เอาเทปติดใต้ตา
ปังแน่นอน
ถือว่าโชคดีนะเขียวน้อยมาก
แต่เมื่อกี้
บวม
ขอให้ลุกขึ้นมาถ่ายรูป
หมอรัชพลนี่เขา เย็บละเอียดเย็บเนียนเลย นิวนิวฟ้า นิวฟ้า
ก็บวมนะทุกคนแต่ถือว่าบวมน้อยเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดไม่ใส่สายเดนอาจจะแบบตาปิดไปเลยนะคะ
น้องฟ้าปีนี้อายุยี่สิบแปดยังลูก
สามสามแล้วค่ะ
สาม
ครับ
ยังอ่อนยัง
เดี๋ยวน่าจะเร็วกว่านี้เยอะตอนช่วงช่วงสามวันจนถึงประมาณเจ็ดวันเนี่ยจะเป็นช่วงที่หน้าความบวมใต้ตาย้ายมาเป็นบวมที่แก้มเดี๋ยวก็จะรู้เดี๋ยวใต้ตาจะยุบลงสีก็จะ
ถ่ายบน
แก้มก็จะเริ่มบวม
ถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหมตอนนี้
สามอาทิตย์
ไลฟ์ค่ะ
ดูหน้าเรียว
ไลฟ์
โอเคครับเดี๋ยวคุณหมอ
ปกติมันต้องบวมกว่านี้
แล้วหน้าโดยรวมของเรามันจะหายคล้ำมันจะขาวขึ้นหวังว่าจะไม่อาจจะหนีแดดเพราะถ้าเกิดแดดมาเจอที่หน้าเราเจอเลือดมันจะทำให้
อันนี้ติ๊กเอามือถือ
มองได้
จำไว้นะคะงดออกแดดนะคะเราเลิกทำสวนกันก่อน
ทุกคนที่มีความช้ำจากการผ่าตัดเนี่ยต้องหนีแดดนะครับ
พี่หมอส่งให้หนูด้วยนะคะ
เดือนหนึ่งอย่างน้อยนะ
อ่าไม่รู้อ่าให้
หนูถ่ายให้ไหม
ครับ
คนนี้หมอหน้านะคะ
อืม
นะคนนี้คนที่ทำนมให้ค่ะที่ถามถามว่าทำทำที่
ครับ
<laughs>
ไหนคนหน้าทำที่ไหนหน้ากับคุณหมอคนนี้เลยค่ะคุณหมอรัชพลนะคะ
อ่า เอาอันนี้คุณหมอรัชพลนี่คุณ
เลิศ
หน้าอกคุณหมอประดิษฐ์ค่ะ
หมอปาดี อ่า
ครับ
อืม
เราจะ tag team ต่อไปเป็นหมอรัชพลนี่จะเป็นหัวหน้า เพราะว่า
แล้วแปลงเพศหมอไหน
หมอพิกกี้ค่ะ
เราต่อไปจะเป็นหมอรัชพลเพราะว่ายังสุขภาพตา
พิกกี้มองกล้องนิดนึง
มือยังแข็งแรงยังทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ
ผมจะเป็นแต่เพียงดีไซเนอร์ช่วยคิด
อ๋อ
ช่วยออกแบบต่อไปหมอรัชพลจะนำโรงพยาบาลเอ็นนำคลินิกไปสู่โรงพยาบาลอีสเตอร์
อืม
เรากำลังจะเปิดโรงพยาบาล
อ๋อ
เพื่อให้ความสะดวกปลอดภัยถูกใจกับคนไข้เยอะ
ตรงข้ามนี่เองฟ้าถ้าเกิดฟ้ามาทำก็เป็นโรงพยาบาลแล้วนะ
พอน้องฟ้าต้องพูดว่า สวยถูกต้อง สวยถูกใจสวยปลอดภัยนะมีคุณหมอรัชพล
อ๋อ
เป็นหัวหน้า ในการผ่าตัดผมจะอยู่เบื้องหลังช่วยบริหาร
ครับ
อ๋อ
ต่อไปนะครับ
ก็พยายามที่จะใช้เทคนิคที่ดีที่สุดที่ที่มีนะครับ
ครับ
อัปเดตให้ไม่แพ้ไม่แพ้อเมริกันไม่แพ้ตุรกี
คือคุณหมอ คุณหมอรัชพลเนี่ย ทัวร์มารอบโลกแล้วทัวร์การศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียไปดูมาหมดแล้วทุ่มเงินไปหลายสิบล้านในการไปหาความรู้เพิ่มเติมอัปเดตตลอด
ครับ
แต่หน้าใสขึ้นมากเลยอะ
ครับ
เออ
เราได้หยุดพักผ่อนแบบ
เพราะว่าไม่แก่
เออว่าไม่แกะสิวไม่ยุ่งกับมันเลยหน้าใส
เออหรือว่าแปะต่อดีว่าฟ้า
เออต้องแปะต่อแล้วต้องไม่ยุ่งกับสิวเลยอะ
อย่าเพิ่งไปเที่ยวทะเลกับลูกมากนะครับนะครับนะ
แต่โชคดีเราเป็นคนสูบบุหรี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
คุณหมอต้องพันต่อไหมคะเนี่ยพัน่
เอ อ
พันผ้าไหม
คือคือจุด
สักสองวันอะ
ตอนตอนนี้เนี่ย เลือดที่ที่มันออกมันหยุดแล้ว
ติด
มันมันหยุดแล้ว
หยุดละ
sterile strip ก็ได้นะ
ใช่ครับแต่จุดที่เราอยากจะ ให้ให้เลือดเนี่ยมันไหลลงมาตรงจุดที่มันไม่ถูกทำอันตรายบนหัวเนี่ยกับตรงรอบๆขอบตาเนี่ยหมอไปไปเซาะไปอะไรมันทำให้ให้มันมีแผลแต่ต่อไปเลือดที่มันออกมาเนี่ยมันมาคั่งที่ตาต่อไปที่ตามันก็จะไหลลงที่แก้มแก้มหมอไม่ได้ยุ่งอะไรทั้งสิ้นต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยดูดเลือดออกไปนะอีกสองวันเลือดก็จะลงมาผมขอแปะที่เฉพาะใต้ตาเลย
ได้ค่ะ
นะ
คุณมิกกี้บอกว่ายกคิ้วสวยมากค่ะใช่ทำจากคุณหมอนี่เลยก็ดูหน้าคุณหมอนี่หน้าคุณหมอยังเด็กเลย
อ๋อ ครับ balance เลยเท่ากันซ้ายขวา หมอรัชพลนี่อายุตัวเลขเลขเลขห้าเลยนะแต่หน้าตาเหมือนเลขสามสิบห้าเองนะ
ใช่ คุณหมอหน้าเด็กมากค่ะ
ครับ ก็
อืม
ถ้าเป็นคนอยู่ในวงการก็รู้วิธีทำให้ตัวเองดูดีนะ ถ้าใคร มีประสบมีปัญหาเรื่องอะไรผมก็ พยายามที่ใช้วิธีที่บาดเจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ได้ผลใจอย่าง
เพราะว่าคุณหมอรัชพลนี่ถือว่าชำนาญที่สุดละเพราะอะไรรู้ไหม ผ่าตัดเองมาหมดแล้ว ใบหน้าหมอทำผ่าตัดแล้วมีประสบการณ์เจ็บยังไงเขารู้มันก็จะเอาความเจ็บนี้มาแก้ปัญหาที่คนไข้จะได้เจ็บน้อยลง
อ๋อ
ถามว่าหน้าผากเคยทำมาฮะ
มากสิคุณหมอละเอียดมากเลย
หน้าคุณหมอเนียนมากทำมาหมดแล้วนะบนใบหน้าเนี่ย เพราะงั้นจะถ่ายทอด
<laughs> อ้าวนึกว่าธรรมชาติ
จะได้ถ่ายทอดไง คือคนเรามันต้องมีประสบการณ์ตรงใช่ไหมคุณหมอรัชพลมีประสบการณ์ตรงเจ็บยังไงบวมยังไงเขารู้หมดเพราะเขาถูกทำมาแล้ว นั้นก็จะต้องถ่ายทอดสิ่งที่บกพร่อง
อืม
แก้ไขข้อบกพร่องไปสู่คนไข้นี้ครับเห็นไหมปกติหน้าน้องฟ้าจะต้องบวมกว่านี้
ค่ะ
เพราะการทำโอ้โหมันต้องเขียวต้องช้ำ
ใช่เพราะหนูดูรีวิวอยู่ถ้าแบบดึงขนาดเนี้ยคือทุก
อืม
ตาปิดเลย
คนตาจะต้องปิดไปแบบนี้เลย
อ่า อ่า
ประมาณสามสี่วัน
ใช่
อันนี้คือไม่ปิดนะ
ค้างค่ะเอ้ย Wi-Fi มันขึ้น
เราต้องภูมิใจว่าเราได้ทำกับหมอที่ไม่ได้เป็นรองใครในประเทศนี้นะ อืม
พี่หมอเดี๋ยวไลฟ์เสร็จ
นี่นี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะเดี๋ยวเอ่ยชื่อเดี๋ยวว่าทับถมคนอื่นแต่ว่าคุณหมอไม่ได้เป็นรองใครในประเทศนี้เรื่องประสบการณ์นะอืม
พี่หมอเดี๋ยวไลฟ์เสร็จดูแผลใต้ราวนมให้น้องฟ้านิดนึงไหมคะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวขอขอถ่ายถ่ายถ่ายรูปแบบ
เป็นคีลอยด์เหรอ
ได้ค่ะ
ไปถ่ายข้างนอกจะได้พื้นที่กว้าง
ดูได้ อ่ะพี่กี้ดีกว่า
อันนี้มันแคบ
กับมัน
พี่กี้
มา
เห็นไหม
มันจะปิดเทปกลับเข้าไปอีกนะครับ
จะได้พูดเรื่องขายของ
อ่า เอาแผลใต้นมเป็นคีลอยด์ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องโชว์ฟ้าก็ได้โชว์เจ๊ก็ได้สวยๆอ่ะ
ใคร
เจ๊ก็ผ่านมาแล้วค่ะเจ๊ก็ผ่านมาเยอะ
ทำทุกอย่างเลยนะคะ
ใครอยากทำอะไรติดต่อพี่กี้นะคะทำเสร็จแล้วก็มีบริการพาหาสามีคุณหมอ
ขึ้นได้ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูแผลใต้ราวนมนิดนึงที่มันเป็นคีลอยด์หรือ
ได้
พา
เปล่า
บริการพาหาสามีคนนี้นะคะ
เปิดปากขามาเลย
เจ็ดปีแล้วนะทุกคน
โอ้ใจอยากได้พันเลยเนี่ย
นานไหมกว่าจะเข้าที่
ใช่
ประมาณสัก
โอ้คีลอยด์
น่าจะ
ใช่หนู
สามเดือน
โอเค
ไป
นะคะ
รออย่างนี้
หนูไปจี้มารอบหนึ่งที่แบบว่า
รออย่างนี้รอ
จี้มันออก
แต่หายเขียวอะประมาณ
เปลี่ยนพันแล้วแต่งไม่แผล
ค่ะ
เนาะแต่งแผล อันนี้เย็บไม่ต้องเอาใหม่ข้างนอกฝังข้างในไว้
ค่ะ
โอเคเห็นไหมเป็นตัวปริงอยู่แต่ถ้าให้ฉีดอะฉีดได้แต่จะเจ็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเร่งหาหนึ่งพันซีซีมาให้ นะ
หนูอยากให้นมมันโค้งออกด้านข้าง
ด้านข้างโอเค
ใช่อันเนี้ยมันโค้งแล้วมันมันใหญ่แล้วแต่ว่าอยากให้มันเป็น
ถ้ามันใหญ่แล้ว
ทุก
อ่า
ทรงข้าง
คน
ถ้ามันพันมันมาแน่นอน
อ่า
มา
มันไม่มีทางเกินมาแน่นอน
มา follow up แบบได้ <laughs> ดิวนมหนึ่งพันซีซีแล้ว
ไม่เพราะว่าถ้าต้องการพันซีซีแล้วอยากได้ด้านข้างมันมาโดยอัตโนมัติเพราะมันใหญ่แล้วมันไม่รู้ไปไหน
พี่หมอน้องฟ้าใส่ได้จริงเหรอ
ใช้ได้เพราะว่าตอนนี้มันยืดแล้ว
อ
ใช้ได้
ืม
ใช่มันเหลือแล้วค่ะตอนเนี้ย
อ่า
นมเหลือแล้ว
พี่กี้สวยมากขอบคุณนะคะ
มันเหลือพอ พอเราแต่งแผลแผลคีลอยด์นี้ด้วยใส่มาด้วยแล้วก็มันจะตกมาด้านข้างด้านข้างตามที่เราต้องการ
ใช่หนูอยากให้มันออกแล้ว
มาพี่ขอดูแผลใต้ราวนมอีกทีได้ปะ
มันก็จะอบชิด ตอนนี้เป็นคีลอยด์แล้วฝั่งนี้
อ๋อมันก็โอ้ยเป็นข้างเดียว
ใช่
แต่ฝั่งนี้เป็น
เนาะ
อีก
แต่น้อยลงละ
อีกฝั่งฉีดมาด้วยค่ะ
อืมจะให้ฉีดไหมล่ะจะทนเจ็บไหมแบบนี้
ยังไม่เอาค่ะ
เอาว่าเอาทีเดียวเลยดีกว่าเนาะ
แค่บน แค่บนหัว
อ่าเอาทำทีเดียวเลยจ้ะ
ให้หนูพักก่อน
เอาทำทีเดียวเลย
<laughs> หนูยังไม่พร้อมค่ะ
แต่แต่เลือดหยุดแล้วนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยชอบอ่ะเรามีหัวแบบนี้แล้วอ่ะตอนแรกหัวมันจะเบี้ยวข้างหนึ่งไงก็จะ
สวยว่ะ
มีลายหัว
องศาองศาหน้าองศาผมคือสวยขึ้นนะ
You really do so good. You really so good. You do good.
เนี่ย
ถ้าหายแล้วนะทุกคนสวยแน่นอนนะคะ
Thank you.
ด้วยฝีมือคุณหมอณัฐพลนะคะ ที่ เอ็ม ดี คลินิกนะคะ
ได้
ครับ
ตอนนี้แอร์ไม่เย็น
อืม
<laughs> ปกติแอร์เย็นนะ แต่พอ
ทีนี้
พวกเรามา
คนเยอะไง
มันอาถรรพ์ทุกคน
อยากถ่ายรูปใช่ไหมคะให้หนูยืนหรือหนูนั่ง
อ่ะ คือเราต้องอ่าขอ
เรากลับมาสะบัดต่อ
อ่าผมใส่สีก่อนก็ได้ครับ เอ่อ